เจริญพร คลิปนี้กำลังเดินทางไปสนามสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอก ท่านผู้ชม สอบสนามหลวง นักธรรมชั้นโทชั้นเอก วันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 4 มื้อท่านผู้ชมนี่ 4 มื้อฝนก็ตก พายุเข้าท่านผู้ชมเนี่ย ฝนกำลังตก พายุเข้าฝนกำลังตก พายุเข้าฝนกำลังตก กำลัง นี่ ฝนกำลังตก ตากข้าวก็พอจะกระเทินนี่ท่านผู้ชมนี่ ตากข้าวก็ตากบ่ได้อะ ตากข้าวอะ ฝนกำลังตกท่านผู้ชม นี่เดินทางไป เดินทางไปท่านผู้ชม โอ้ ฝนตก ถนนจืด พายุหยังก็พายุเข้าลูกไม้ท่านผู้ชมนี่ กำลังตก ผลกระทบ เกี่ยวข้าวก็ยาก ตากข้าวก็ยากเด้อผู้ชมนี่ โอ้ ไปสองข้างทางไปท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชม ฝน โอ้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตก ตกแฮงนะ ตกแบบนี้ตกแบบบ่แฮง แต่ว่าตกตลอด ตกตลอด ทางจืด ตกแบบตลอดทาง ทางแบบจืดๆ แบบนั่นเด้อท่านผู้ชม ตากข้าวก็ว่าตากยากๆ เลยท่านผู้ชม โอ้ ดอกไม้ติดดอกออกดอกแล้ววะ อย่างงามเลยวะ โอ้ย ต้องมาปลูกเสริมเด้อนี่ ต้องมาปลูกเสริม ต้องปลูกกัน นี่ ต้องมาปลูกเสริมฝั่งทั้งพี้เว้ย นี่ก็งามนี่ โอ้ นี่งามเลย เอาปลูกไว้งามเลย เสริมไว้ ท่อน้ำตรงชลประทานท่านผู้ชม คลิปนี้จะเดินทางไปคุ้มสอบ เดี๋ยวกลับกล้องท่านผู้ชม กลับกล้องครับ ให้มันได้เบิ่ง ได้เบิ่งถนนทั้งสองฝั่งเป็น